ครับวันนี้ผมมาแนะนำรถใหม่นะครับเป็น เอ็ม จี ห้า นะครับวันนี้ผมมาแนะนำรถคลิปสั้นๆนะครับเป็นตอนนี้เหลือสีแดงเป็น เอ็ม จี ห้า รุ่น D Plus นะครับราคาเดิมอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับลดราคาแล้วนะครับ สองแสนสามหมื่น บาทเหลือราคาอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผ่อนเดือนละ เจ็ดพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับไม่ต้องค้ำประกันนะครับใครที่อยากได้รถนะครับที่มีแท็กซิ่งเยอะนะครับไม่อยากมีภาระเยอะแล้วต้องเป็นรุ่นนี้นะครับได้รถใหม่นะครับ warranty สี่ ปีนะครับรุ่นนี้ ผ่อนสบายๆนะครับไม่ต้องค้ำประกันนะครับใครที่อยากได้รถสีแดงนะครับตอนนี้มีรุ่น D Plus นะครับส่วนรุ่น X นะครับจะเป็นสีเหลืองจะมีสีเหลืองอยู่นะครับราคาเดิมอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าพัน บาทนะครับส่วนลดพิเศษนะครับ สองแสนหนึ่งหมื่น บาทคงเหลือราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับมีสองรุ่นนะครับผ่อนเดือนละ เจ็ดพันแปดร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับนี่ครับถ้าเป็นรุ่น X จะมีสัญลักษณ์ iSmart เซ็นเซอร์ถอยมีให้ทั้งหมดนะครับส่วนตัวท้ายของ เอ็ม จี ห้า ค่อนข้างกว้างมากนะครับใส่ถุงก๊อฟได้ประมาณสองใบนะครับนี่ครับเป็นรถที่ค่อนข้างที่จะประหยัดน้ำมันนะครับอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดจุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับด้านหลังกว้างมากนะครับทีมภายในนะครับในรุ่น D Plus กับรุ่น X จะเหมือนกันนะครับเบาะพับได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมีแอร์หลังนะครับมีช่อง ยู เอส บี ด้านหลังด้วยนะครับ แอร์แบ็กหกใบนะครับสลูปแบบไฟฟ้านะครับทั้งสองรุ่นนะครับรุ่น D Plus กับรุ่น X นะครับจะได้สลูปแบบไฟฟ้านะครับกุญแจ Keyless Entry นะครับเปิดปิดรถโดยไม่ต้องใช้กุญแจนะครับกระจกไฟฟ้าออโต้ทั้งสี่บานเบาะหนังนะครับเป็นแบบปรับไฟฟ้าคนขับนะครับนี่ครับ หน้าจอสวยมากเป็นแบบ Full แอล ซี ดี แบบเต็มนะครับ trim ภายในนะครับตัวท็อปนะครับกับรุ่น D Plus กับรุ่น X จะเหมือนกันนะครับ หน้าจอสำหรับในรุ่น X จะมี Navigator ให้นะครับในรุ่น D Plus จะเป็นตัว Apple CarPlay Android Auto นะครับ สามารถ search ได้นะครับใครที่อยากได้รถรุ่น X ตอนนี้มีสีเหลืองสีเดียวนะครับ ใช้เงินออกรถศูนย์บาทไม่ต้องค้ำประกันนะครับราคานี้นะครับไม่ติดแท็กซิ่งนะครับ นี่ครับเกียร์ออโต้แบบแปด speed ครับออโต้โฮเบรกพร้อมเบรกมือแบบไฟฟ้านะครับ คอนโซลเกียร์สวยมากเก๊ะกลางนะครับรถเป็นรถที่มีขนาดใหญ่นะเป็นรถเอ่ออีโคคาร์ครับแต่ได้ตัวในส่วนของ body เท่ารถ C segment นะครับนี่ครับสลูปแบบไฟฟ้านะเบาะเป็นเบาะดำนะครับสลับแดงสวยมากนะครับคอนโซลอะไรทุกอย่างดีไซน์ค่อนข้างดูหรูหรานะครับ เป็นรถที่ครบแล้วนะครับใครที่อยากได้รถนะครับที่เป็นรถรุ่นนี้รถนี้ราคานี้นะครับผมลดราคามาให้เหลือ เทียบ ราคารถมือสองนะครับใครสนใจนะครับอยากได้รถรุ่นนี้นะครับทักมาได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับทัก inbox มาได้นะมีสองคันนะครับสองสีนะครับใครชอบนะครับทักมาได้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ